สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง GG TAO สี่สี่ ครับ โอ้โห อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษมาก ซึ่งผมอยากเปิดการ์ดแพ็คนี้มากเลยครับ พอดีผมมีห้า ห้าพันเพชรแดงเนาะ เนี่ยผมเห็นนี่ การ์ดข้อเสนอ Limited TOTY Easy Easy ต้องเรียกว่า Easy นะอุ้ยอยากได้โดอ่ะ โอ้โห เบอร์นิงแฮมก็ได้นะ หรือ เอ่อ นี่เปล่า โรบิโตคาร์ลอส โอ้โห ขอให้วิ่งก็พอครับ stat เก้าสิบบวก ผมก็ดีใจแล้ว โอเค หายใจ กดเลย แสงจงมา เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ทีมอะไรอ่ะ เฮ้ย stat เก้าสิบสอง ปีกซ้าย ใครอะครับ เอ้ย ปีกซ้าย ปีกขวา ไม่รู้แหละ <laughs> ทีมอิตาลีเหรอ ใครอ่ะ อืมอุ้ยอุ้ยได้สองตัวเลยเหรอ เฮ้ย โหเลี้ยงลูกร้อยหนึ่ง อุ้ย เอาเรื่องนะ ใครอะตัวเนี้ย โอ้ คุ้มไหมอะ ห้าห้าพันเพชรแดงอ่ะ เปิดได้ประมาณนี้คือถือว่าคุ้มไหม นี่ผมเปิดได้ตัวนี้ อ่ะไอ้อันนี้กินมัน เปิดได้เมื่อครั้งก่อน <laughs> โอ้โห ขายห้าล้าน ถ้าเราตีบวกสิบสามอุ้ยไม่คุ้มว่ะ เก็บไว้ก่อนดีกว่า เอาไว้แลกเปลี่ยน <laughs> อี พี หน้าไง เอาไว้แลกเปลี่ยน อี พี หน้า โอ้โห หรือว่าตีบวกดี อืม เฮ้ย จะดีป่าวะ เก็บไว้ก่อน ถ้า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อี พี นี้เป็นคลิปพิเศษจริงๆ